สุดพูดเลยอย่างที่เมื่อวานนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราได้เอาภาพ 10 ปีเดอะสตาร์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับที่แฮชแท็ก
อ่า
เออ
เข้ามา
อันนี้ภาพนิ่งภาพนิ่ง
เป็นแบบภาพนิ่ง
เราได้บอกกันไว้แล้วเมื่อวานนี้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอาภาพเบื้องหลัง
อืม
มาให้ทุกๆคนได้ดูกัน
อืม
มา
ตอนนั้นได้เวลาอันสมควรแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะดูก่อนจะ
ครับ
อ่ะสมควรเป็นทางการมาก
ดู พี่ขอบอกคอนเซปต์ก่อนให้เขารู้กันก่อนว่าการถ่าย
ใช่ไหม อ๋อ
MV ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการสร้างบ้าน
ครับ
เขาคิดธีมว่าเป็นการสร้างบ้านนะครับผมเพราะว่าเดอะสตาร์ผ่านมา10
อืม
ปีเนี่ยเราสร้างสรรค์ความสุขให้คุณผู้ชม
ๆ
แล้วคุณ
ถูก
เออ
ผู้ชมก็มอบความสุขให้กลับมาเหมือนกับเราเหมือนกัน 10 ปีมันเลยเหมือนการสร้างบ้านเดอะสตาร์หลังใหญ่หลังนี้สร้างมาด้วยกันทั้งเราคนดูทีมงานทุก
ครับ อืม
อืม
คนสร้างเป็นบ้านแห่งความสุขบ้านหลังนี้เลย
ครับผม
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเราไปดูภาพเบื้องหลังความอบอุ่นพร้อมๆกันดีกว่า
ครับ
เออ
ตอนนี้ภาพได้ปรากฏอยู่ที่หน้าจอคุณแล้วครับ
อุยตาย
นี่ไงเขาก็แบ่งเป็นโซนๆเป็นห้องๆกันไป
นี่
อ่าฮะ
อ่า
วันนั้นต้นถ่ายอยู่ห้องไหนกันอะ
เมื่อกี้ชอบห้องสีส้มมากเลยเนาะ
นี่เลยห้องสีส้มเลย
หน้าตาดีหมดทุกจริง
หน้าตาดีมาก
เป็นความบังเอิญ
อืมถูก
ดี
ๆขอบคุณน้องมากเลย
ใช
แล้วก็ใน่ห้องเรานอกจากจะมีพี่ดิวมีตั้มมีผมแล้วก็ยังมีหลายคนเลย
ครับผม มีฤทธิ์
มาก
พี่ฤทธิ์พี่โตโน่แกงส้มพี่สิงโต
สิโต
อืม
แล้วก็คริส
คริส
คริส
ใช่
ครับผม
คริสนี่เป็นลูกมือพี่ดีมากช่วยพี่ทาสีอย่างขมักเขม้นมาก
นั่นไง
ค
เออ
นั่นไง
ริสหันหากล้องหน่อยไม่ใช่ทาสีอย่างเดียว
เอาจริงเอาจังนะสร้างบ้านจริงๆนะ
เอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจัง
แต่ก่อนกระไดนั้น
กระไดไหนจ๊ะ
ก่อนก็ได้
ทำไมต้องใช้คำที่มันแบบโบราณตามหน้าด้วยวะไม่เข้าใจ
ยังไง
แต่ก่อนจะกระไดนั้น
เออ
ก็ยังคงใช้อยู่
แต่ก่อนอื่นก่อนใดนั้น
ก่อนอื่นก่อนใดนั้นเนี่ยเราต้องมาตั้งชื่อห้องของเราก่อนพี่
ยังไงอ่ะ
เราต้องมีชื่อห้องเรานี่มันจะเห็นแบบมีแผ่นสแครช
อ๋อแต่ห้องนั้นมีลำโพงด้วย
เป็นดีเจ
มีลำโพ
เป็นดีเจ
มีลำโพง
เขาเรียกว่าแบบกระจายเสียง
เหมือนมี
เออ
เป็นหน่วยกระจายเสียง
ไมค์ให้พูดด้วยนะ
มีไมค์ด้วยแล้วก็มีแอบมีทาสีเบาๆด้วยกับแบบกำลังตกแต่งห้องยังไม่เสร็จ
อ่า
ถูกต้อง
เอาเป็นห้องอะไรดีพี่
เสียงตามสายไหม
ไม่ดี
ไม่ได้
เอ้ย
เราว่าเราต้องเป็นแก๊ง ห้องโสดพี่
ห้องสดตอนเรียนอ่ะ
อ๋อ
สมัยเรียนเนี่ยห้องโสดประจำเลยเหมือนเป็นห้องที่เก็บลำโพงเก็บมิกเก็บแอมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วก็เวลาจะแบบจะประกาศต้องประกาศห้องโสด
วิ่งไปห้องโสด
อืม
ถูกต้องเขาจะแบบว่ารวบรวมเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้
ใช่ โสดโสดต่อเต่านะ
ต่อเต่า
ดอเด็กหัวแตกอ่ะ
แต่ละอย่างวะ
เดี๋ยวแกจะหัวแตกกันแหละ
นิดนึง
ครับ
เออห้อง
นั่นแหละ
ครับผม
โสด
ห้องโสดอย่างนี้
ครับ
เออก็ได้อยู่นะเก๋ๆนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อเรื่องนี้เพราะว่าเบื้องหลังแบบนี้เนี่ยจะมีมาให้ดูอีกบ่อยๆแน่นอน
ได้โอเค
ครับ
เรียกว่าต่อเนื่องทุกๆวัน
ต่อเนื่องเพราะยังไม่มีอีกหลายห้อง
เย้
ครับ
ห้องที่กิ่งอยู่เนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยว่าจะแบบ
ครับ
คืออะไรอย่างนี้คืออ๋อ
สวยงาม
ห้องน้ำใช่ไหม
สวยงาม
อยู่ห้ ตัว
อ๋อ
ทำอะไรยังไม่หิวเข้าไปในห้องน้ำ
ยังไม่ อ๋อ ก็ว่าแล้วทำไมชั้นที่เราถ่ายไม่ต้องดูดเลย
นี่คือรู้เลยนี่คือรู้เลย